สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพบกันเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับผม ก็สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้มาแค่ตัวรูดนะครับก็คือรูดหกนะครับพี่ๆแต่ว่าประกบคู่ไม่โดนนะครับเมื่อวานนี้นะครับมาในรูดหกเข้าไปในรอบพิเศษนะครับผมมาแค่รอบเดียวนะครับเมื่อวานนี้แนวทางหลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำ แนะนำนะครับ วันนี้นะครับเลขตาราง สามนะครับ สี่ เก้านะครับผม ศูนย์ สองนะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับผมมีเก้ามีศูนย์มีสามมีสองมีสี่มีเจ็ดนะครับผม ส่วนในตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับผม ตัวเจาะนะครับเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ส่วนสี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เก้านะครับผมก็จะประมาณนี้เลย ส่วนใน ตัวเน้นตัวเจาะ อันนี้ให้สี่กับเก้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็มองในเลขตารางได้นะครับพี่ๆอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่เก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสามนะครับ สี่สาม แล้วก็สี่เก้านะครับผมเก้าศูนย์ เก้าสาม สี่สาม สี่เก้านะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนหลักร้อยเลขสามตัวนะครับ สามเก้าศูนย์นะครับผม สาม สี่ เก้า นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยในโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้มาแค่ตัวรูดนะครับแต่ว่าวันนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับผม ก่อนออกไปนะครับอย่างที่บอกนะครับก็อย่าลืมนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปแล้วนะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับพี่บ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะนะครับก็ลองเข้าไปนะครับจิ้มจิ้มลิ้มสอบถามน้องแอดมินดูได้นะครับผมเนาะน้องแอดมินใจดีนะครับผม ก็เข้าไปสอบถามดูก่อนนะครับชอบไม่ชอบขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่พี เอฟ ซี นะครับผม ก็ วันนี้นะครับก็ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมก็กำลังใจนะครับดีๆจากพี่ เอฟ ซี นะครับก็คือแรงใจทำคลิป นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ เอฟ ซี นะครับเนาะแอดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีกำลังแรงใจทำคลิปนะครับผมเนาะนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่ เอฟ ซี เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับคอมเมนต์ไหนนะครับที่ไม่ได้ตอบหรือว่าตอบช้าผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ